ไกลเข้ามาแล้วครับกรุงพนมเปญ อันนี้ฝนก็ หยุดแล้ว
อืม
ไม่กินเลนเลยวะขับรถ โดนสต็อปไฟข้างหลังแล้ว
ตอบว่า
ไปทางไหนนี่
ตรงไปอีกบอกว่าให้ชิดชิดขวาไว้ตลอดนะสิมาชิดซ้ายเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เอาก็แซงไอ้คันเมื่อกี้ไง คอเทคคอเทคคอเทค
แต่ว่าปวดเหี่ยว
เข้าได้มันอยู่ฝั่งซ้าย ไม่ใช่อยู่ นี่ ฝั่งซ้ายเพียบเลยปั๊มติดติดกันเลยอะ <laughs> ดูดิ ห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบเมตรปั๊มหนึ่งห้าสิบเมตรปั๊มหนึ่งอะ แต่ฝั่งขวาไม่มีเลย
ไปเหี่ยว
ฝั่งขาเข้านะนี่นี่ฝั่งขาเข้าแต่ฝั่งขาออกเยอะ
ขาออก เหี่ยวแตกซะเนาะหางเลย
ฝั่งขาฝั่งขาเข้ากรุงพนมเปญไม่มี แต่ฝั่งขาออกมี เนี่ยฝั่งขาออกมีน้ำปั๊มน้ำมันเพียบเลย
ไงปั๊มปตท
อะ
ปตท
ปตท
เออนั่นไง
เราจะไปดูปั๊มปตท
ใช่ไหม
ที่กรุงพนมเปญ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ๋อนี่ไฟแดงเหรอ
ไฟแดงยุดทำไมอ่ะ
อ๋อ มันไม่ใช่แยกทำไมมีไฟแดง อ๋อเขาไปกันเริ่มเริ่มนะ อ๋อ
อืม ก็ชิดขวาผ่านตลอด
เฮ้ย นั่น
ก็ไปสิ
ไฟแดงอะไรวะ นั่น ไม่เห็นมีใครหยุด ไปแล้ว
มันจะเขาอยู่ในนั้นกันว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ากันแม่คันก็ขายๆกับบ้านเจ้าของนั่นล่ะ อาชีพซ้ายกับผ่านตลอดมันบ่ไอ้เจ้าของมาอยู่หยังซ้ายจังมันประสาทบ่มัวเจ้าของขี้ขวาอยู่ โอ้ย โอ้ยปวดเยี่ยวมากเลย ไอ้ยัง บอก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 
พอชิดขวาปุ๊บก็ติด แมกมาเลย แมกมาจากอินเดียนะครับนำเข้าจากอินเดีย มาอยู่ที่กัมพูชา เอาปั๊มนี่เหรอ ฮะ
มันมีห้องน้ำอ่ะ
มันเข้าได้ไหมนี่
ไม่ได้ไป
น้ำท่วม อ๋อ
เอามันกันนี้สิมาเล่นน้ำอยู่บ่เนี่ย
คือน้ำท่วมวะ ฝนตกแค่นี้น้ำท่วม หืม ไฟแดงไม่มีใครใครหยุดเลยวะ อ้าวอันนี้ไม่มีไฟแดงนะแต่ต้องหยุดนะ นี่เขาไปไหนกัน อ้าว
อืมบอกข้างหลังมันคือฝ่าวแท้
เฮ้ยเขาเดินขบวนไปไหนกันเยอะแยะ
กับบ้านเนาะ
ฮะ
อันได้โรงงาน
โรงงานเหรอ
เออ
โรงงานอะไรวะเนี่ย
บอกข้างหลังมันฝ่าวบอกข้างหลังมันฝ่าวไว้มันมาแต่เมื่อวาน ว่าเห็นบอกเขายางอยู่นั่น
เอานี่เขาไม่ต้องใส่แบบฟอร์มชุดแบบฟอร์มกันเหรอ เขาใส่ชุดแบบ ฟรีสไตล์เลย
ข่อยเพิ่งมาน้ำหอมเจ้านี่แหละ
Amazing Amazing Cambodian សួស្តីម៉ែឪបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នានៅអេភ្នំពេញเด้อมาชม เช็คอิน พื้นที่ได้มัน เช็คอินกันแรง กันแรงอ่า กันแรงพนมเปญ
เอาแล้วเอาแล้วเอา เอา อ้าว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 
ตอนนี้ก็เวลา หกโมงสามสิบสี่นาที เขาเลิกงานกันกี่โมงนี่ อย่าบอกว่าเพิ่งเลิกเมื่อกี้นะถ้าเลิกปุ๊บก็ออกมาบึ้มบึ้มบึ้มเลยอ่ะ
ก็ต้อง
ก็ออกพร้อมกันงี้เลยนะ
หยุดแล้ว ก็ตอบแล้วก็ตอบไปแล้ววัน
ว่าอะไรวะ อ๋อ อืม
ไปข้างหลังมันเปล่า
โอ้ยังเหลืออีกเพียบเลยนะโอ้
เออบึ้งบึ้ง
เป็นหมื่นคนเลยมาเนี่ยยังกระจายมานี่อีกทั้งมอไซค์ทั้งอะไรอีกเนี่ยอู้นี่ มาทางนี้อีกนี่รถบัสก็จอดรอเต็มทุกคันแล้วนี่
ข้างหลังกันบีบแต่เนี่ย
เป็นหมื่นคนน่ะ เขาทำอะไรกันน่ะ นี่ครับมีศูนย์ Honda นะฮะ
ขับช้ากรุณาชิดขวา
โอ้มาถึงตอนมืดก็เลย แต่ก็ยังมองเห็นอยู่นะ โอ้มีคลินิกทำฟันด้วยนี่ อันนี้อะไรนี่ ขวามือนี่คืออะไร อย่าบอกว่าโรงแรม หรือหมู่บ้านนะ หรือห้าง
ถ้าคนของน้ำก็จะไปหาเอง
ว้าวกรุงพนมเปญครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ กรุงพนมเปญ เมืองหลวงแห่งกัมพูชานะครับ ห้าง เอ บี เอ นี่แบงค์เขา เอ บี เอ นี่เป็นแบงค์ <coughs> แบงค์ใหญ่ของ กัมพูชาอะไรนี่ ดราก้อน นั่นไงเฮ้ย มันมีร้านชาบูนะแวบๆเมื่อกี้